สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณ Kru'Nabint อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการคัดแยกขยะกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปลุยกันเลย ขยะชนิดแรกนะคะ เป็นขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียก ขยะชนิดนี้เป็นขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วค่ะ เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ และเศษใบไม้แห้งเป็นต้นค่ะ ซึ่งขยะชนิดนี้นะคะ เราจะทิ้งอยู่ในถังขยะสีเขียวค่ะนักเรียน ต่อไปขยะชนิดที่สองนะคะ เป็นขยะทั่วไป ซึ่งขยะนี้มักจะย่อยสลายไม่ได้หรือว่าย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธีขยะชนิดนี้ได้แก่ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร และกระดาษชันอ้อยเป็นต้นค่ะนักเรียน เมื่อพบเจอขยะชนิดนี้นะคะ เราจะหยิบไปใส่ในถังสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปถังขยะที่สามนะคะ จะเป็นขยะรีไซเคิล ขยะชนิดนี้นะคะ เป็นขยะที่เราทิ้งไปแล้ว แต่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้นะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ ขยะชนิดนี้นะคะ ได้แก่ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ และกระดาษเป็นต้นค่ะ เมื่อนักเรียนพบเจอขยะชนิดนี้นะคะ ให้นักเรียนทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองค่ะ และขยะชนิดสุดท้ายนะคะ เป็นขยะอันตราย ขยะชนิดนี้นะคะ เป็นขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ อย่างเช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อ วัตถุกัดกร่อน ขยะอันตรายได้แก่ ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ และกระป๋องสเปรย์เป็นต้น เมื่อนักเรียนพบเจอขยะอันตรายนะคะ ให้นักเรียนทิ้งลงในถังสี สี สีแดงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากไปคุณครูก็ขอฝากไว้ว่า แยกขยะในยุคโควิด สิบเก้า ให้ถูกวิธี ดีต่อเราและดีต่อโลกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ